สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ จากการพัฒนาตัวเองที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยิน เริ่มต้นโดยมองเห็นจุดหมายปลายทาง หรือ begin with the end in mind
อืม ใช่ค่ะ จากหนังสือดังเลยเนอะ Seven Habits of Highly Effective People ของ Stephen R. Covey
ครับผม คือมันน่าคิดนะว่า บ่อยครั้งเราอาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวัน
ใช่ค่ะ เหมือนติดอยู่ในวังวน ทำนู่นทำนี่ แต่ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกันแน่
ๆ ใช่ครับ จนบางทีก็ลืมไปว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อสำรวจกันให้ลึกขึ้นหน่อย จากบทความที่เราได้ดูกันมานะครับ ว่าแก่นแท้ของแนวคิดนี้มันคืออะไรทำไมมันถึงสำคัญ และจะเอามาใช้จริง ๆ ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตได้อย่างไรบ้าง
ดีเลยค่ะ เพราะบทความก็ชี้ประเด็นนี้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ การใช้ชีวิตแบบไม่มีภาพปลายทางที่ชัดเจนเนี่ย มันก็เหมือนอย่างที่เขาเปรียบเลยบ่อยๆ เหมือนเราจะสร้างบ้าน แต่ไม่มีพิมพ์เขียว ไม่มีแบบแปลนอะไรเลย
อือหือ เห็นภาพเลยครับ คือลงแรงไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้จะออกมาเป็นอะไร
ใช่ค่ะ อาจจะออกมาไม่เหมือนที่ฝันไว้ก็ได้ อันนี้น่าคิดมากๆ
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงความหมายหลักๆ ของเริ่มต้นโดยมองเห็นจุดหมายปลายทางเนี่ย มันคืออะไรครับ
หลักๆ เลยนะคะ มันก็คือการที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยมีภาพสุดท้ายที่แบบชัดเจนมากๆ อยู่ในใจ ว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหนกันแน่ อยากจะทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง หรืออยากให้คนอื่นจดจำเราในฐานะอะไร
อ๋อ เหมือนมีเข็มทิศชีวิตส่วนตัว
ใช่เลยค่ะ เป็นเข็มทิศส่วนตัว ซึ่งบทความก็ย้ำข้อเสนอของโควีที่น่าสนใจมาก ก็คือให้เราลองสร้างสิ่งที่เรียกว่า พันธกิจส่วนตัว หรือ personal mission statement ขึ้นมา
พันธกิจส่วนตัว
ค่ะ เป็นเหมือนหลักนำทางชีวิตของเราเองเลย
แล้วทำไมการมีภาพสุดท้ายหรือพันธกิจส่วนตัวนี่มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ บทความเขาว่ายังไงบ้าง
บทความเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยค่ะว่ามันสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของมีเป้าหมายเฉย ๆ นะคะ แต่มันเหมือนเป็นฟิลเตอร์เลย เป็นฟิลเตอร์ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรา
ฟิลเตอร์ยังไงล่ะครับ
ก็คือพอเรามีภาพสุดท้ายที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เวลาต้องตัดสินใจอะไร เราจะรู้ได้ง่ายขึ้นว่า สิ่งนี้มันสอดคล้องกับปลายทางที่เราอยากไปหรือเปล่า ประโยชน์ที่บทความชี้ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง มันทำให้เราโฟกัสได้เฉียบคมขึ้นมาก รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทุ่มเทพลังงานให้จริง ๆ อะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดออกไปได้ง่ายขึ้น
อืม ลดความสับสนวุ่นวายในชีวิตประจำวันได้เยอะเลยสิครับ
ใช่ค่ะ แล้วสองนะคะ มันเป็นแหล่งพลังใจชั้นยอดเลย เพราะเป้าหมายนั้นมันผูกโยงอยู่กับสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ ไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นบอกว่าดี
จริงด้วยครับ เพราะเป็นสิ่งที่เราให้ค่าเอง มันก็มีแรงฮึดเนาะ
แน่นอนค่ะ แล้ว สาม อันนี้น่าสนใจมาก บทความบอกว่ามันช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจหรือ decision fatigue ลงได้
อ๋อ เพราะเรามีหลักยึดที่ชัดเจนแล้ว ไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ทุกครั้ง
ถูกต้องค่ะ แล้วข้อ สี่ ซึ่งสำคัญมาก คือมันนำทางเราไปสู่ความสำเร็จในแบบที่เราออกแบบเอง ไม่ใช่ความสำเร็จตามกรอบตามค่านิยมของสังคมหรือของคนอื่น
โห ฟังดูทรงพลังมากครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มเอาหลักการนี้มาใช้จริงๆล่ะครับ บทความเขาแนะนำว่าควรจะเริ่มยังไงดีครับ
จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะคะ คือการกลับมาคุยกับตัวเองอย่างลึกซึ้งก่อนเลยค่ะ ตั้งคำถามสำคัญสำคัญกับตัวเอง เช่นแบบ ชีวิตที่มีความหมายอย่างแท้จริงสำหรับเราเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะ
อืมคำถามใหญ่อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ หรือคำถามที่เขาวี่ชอบใช้คือ ถ้าให้ลองจินตนาการถึงงานศพของตัวเอง อยากให้คนรอบข้างพูดถึงเราว่ายังไง อยากให้เขาจดจำเราแบบไหน
โห อันนี้กระตุกความคิดเลยครับ
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นคำถามที่เบาลงมาหน่อย เช่น คุณค่าอะไรที่เรายึดถือเป็นเสาหลักของชีวิตจริง ๆ คำตอบพวกนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างเข็มทิศของเรา
แล้วพอได้คำตอบพวกนี้มาแล้วทำยังไงต่อครับ เอามาเขียนเป็นพันธกิจส่วนตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ กระบวนการเขียนพันธกิจส่วนตัวก็คือการกลั่นกรองคำตอบเหล่านั้น ออกมาเป็นเหมือนถ้อยแถลงที่มันชัดเจน กระชับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ บทความก็มีตัวอย่างที่ปรับให้เห็นภาพง่าย ๆนะคะ เช่น ฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ สร้างสรรค์งานที่มีคุณค่า ดูแลความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจและสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม อะไรทำนองนี้ค่ะ
ฟังดูเป็นเหมือนคำประกาศเจตนารมณ์ส่วนตัวเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่แค่มีพันธกิจอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะคะ บทความเขาก็เน้นว่าต้องแปลงภาพใหญ่นี้ให้เป็นการลงมือทำที่จับต้องได้ด้วย
อ๋อ ใช่เลยครับ ไม่งั้นก็เป็นแค่ความฝันสวยๆเนาะ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เองที่หลักการตั้งเป้าหมายย่อยแบบ SMART จะเข้ามาช่วยได้มาก
Smart goals specific measurable achievable Relevant time bound ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราเอาหลัก SMART มาจับกับเป้าหมายย่อยๆ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า แต่ละก้าวเล็กๆ ที่เราทำเนี่ย มันเชื่อมโยงกับภาพใหญ่หรือพันธกิจของเรายังไง
เหมือนเรามีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน แล้วก็มีแผนที่การเดินทางย่อยๆ ไปถึงตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่บทความย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือเป้าหมายหรือพันธกิจเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่แบบตั้งครั้งเดียวแล้วจบนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ มันเหมือนแผนที่ที่ต้องอัปเดตอยู่เสมอ บทความแนะนำให้เราทบทวนแล้วก็ปรับปรุงมันเป็นระยะระยะ อาจจะทุก หก เดือนหรือทุกปีก็ได้
ทำไมต้องทบทวนด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่คะ ทั้งความคิด ความเชื่อประสบการณ์ หรือแม้แต่สถานการณ์รอบตัวเราเองก็เปลี่ยนไป การทบทวนสม่ำเสมอจะช่วยให้เราแน่ใจว่า เรายังคงเดินทางไปในทิศทางที่มันสอดคล้องกับตัวตนของเราจริง ๆ ณ ปัจจุบัน ไม่ใช่ตัวตนเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
เข้าใจเลยครับ เหมือนการเช็คอินกับตัวเองอยู่เรื่อยๆ เนาะ
ถูกต้องค่ะ
บทความเขามีตัวอย่างของคนที่ใช้หลักการนี้แล้วประสบความสำเร็จไหมครับ
มีค่ะ มีหยิบยกตัวอย่างที่น่าสนใจมาเหมือนกัน อย่างกรณีของสตีฟ จ็อบส์ค่ะ
อ๋อครับ
ที่เขาเคยพูดถึงการตระหนักถึงความตายอยู่เสมอเนี่ย ว่ามันเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้เขาตัดสินใจเลือกทำแต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ อะไรที่ไม่ใช่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปเลย เพราะเวลามีจำกัด มันคือการมองปลายทาง ความตายแล้วย้อนกลับมาปัจจุบันนั่นเอง
โห จริงด้วยครับ คิดแบบนี้แล้วการจัดลำดับความสำคัญมันชัดขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างโอปราห์วินฟรีที่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเธอส่วนหนึ่งก็มาจากการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าอยากใช้ชีวิตเพื่อยกระดับจิตใจผู้คนสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในทุกสิ่งที่เธอทำเลย ทั้งรายการทีวี ทั้งแมกกาซีน โรงเรียนอะไรต่างๆ
ชัดเจนมากครับ พอมีภาพปลายทางแล้ว การกระทำในปัจจุบันมันก็มุ่งไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่า begin with the end in mind มันไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรูเชิงปรัชญานะคะ แต่มันคือเครื่องมือปฏิบัติที่ทรงพลังมาก ๆ ในการออกแบบชีวิตเลย มันเหมือนกับการที่เรากางแผนที่ออกมาดูก่อนที่จะเริ่มเดินทาง ถึงแม้เราอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเส้นทางทั้งหมด แต่การมีภาพปลายทางที่ชัดเจนเนี่ย จะทำให้เราไม่หลงทิศทาง และที่สำคัญคือทำให้ทุกอย่างก้าวระหว่างทาง มันมีความหมายมันเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ของเรา
ครับผม บทความเขาสรุปปิดท้ายไว้ได้คมคายดีมากเลยครับ เขาบอกว่าให้ลองเริ่มต้นแต่ละวัน ด้วยการมองไปที่ปลายทางที่เราวาดหวังเอาไว้ แล้วก็ใช้การตัดสินใจในทุกๆ ขณะจิตเนี่ย เป็นเหมือนการวางอิฐแต่ละก้อน เพื่อสร้างสะพานที่จะพาเราไปสู่จุดหมายนั้นอย่างมั่นคงแล้วก็มีความหมาย
อืม ชอบการเปรียบเทียบเรื่องสะพานมากเลยค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจมากๆ ที่บทความทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ
คำถามอะไรเหรอครับ
เขาถามว่า หากเราลองหลับตานึกถึงภาพสุดท้ายหรือปลายทางที่เราปรารถนาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างในแผนที่ชีวิตปัจจุบันของเราที่เรารู้สึกว่า อยากจะขีดฆ่าออกไป หรืออยากจะปรับแก้ หรือแม้แต่วาดเพิ่มเข้าไปในทันที เพื่อให้มั่นใจว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายนั้นจริง
โห เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการบ้านให้ลองกลับไปคิดกันดูค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ หรืออยากให้ทางช่องถ่ายทอดเรื่องราวใดๆ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ขอบคุณค่ะ